ครับผม ผมวันอีกแล้วครับ ดอกนี้ไปไปลงมุดเบิ่งแล้ว มีปลาตะเพียนอยู่ครับหลายตัวอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนนี้ผมวานแล้วผมเริ่มตุ่มแหเขาหน่อยนึงแล้ว อีกจักหน่อย จักหน่อยตุ่มแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งน้ำกันครับ อู้ <laughs> สุดยอดครับ โอ้ เต็มเต็ม โอ้ เต็มครับเต็มเต็ม โอ้โห แบบรุ่นฝ่ามือเพี้ยน งามเลย อู้ เป็นมูเลยครับเป็นซิปครับ แจ๋ว ครับบรรยากาศพอเราไปยามดังอยู่ นี่ไม้ สุดยอดครับหมานบ่หมานบ่ เจ้าไล่ด่างจากเส้น สี่ โอ้บ่ธรรมดาแล้วสองสามโล ปาด <laughs> ฝีมือฝีมือ เอ่อว่านธรรมดานี่แหละว่านงมเอา ปลาตะเพียน ตะเพียนจะ เกือบสิบอยู่ดอก ปรากฏได้ได้อยุ่มองหัน จะเครื่องโล่นี่ละมั้ง ประมาณเกือบสิบเกือน เก็บของกลับแล้วครับ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว <laughs> ได้ว่านแหหกเจ็ดเทื่อนะครับหมันอยู่ครับ โอ้เบิ่งผลงานหลด <laughs> ได้หาบแล้วครับแบบนี้ ปลาใหญ่หลายอยู่ครับต้นไม้สิเป็นตะเพียน โอ้หนักอยู่ครับ สิ เกือบสิบโลผมมั้ง <laughs> โอ้ ขึ้นแล้วครับ พอ พอแล้วฝ่าน้ำงัว <laughs> งัวตากแดดแห้งครับ ฝ่าน้ำงัวงัวสิบ่ได้กินน้ำ <laughs> ไปรถไปรถ
ไป ไปเลย ไปทางถนนถึงจะไปไส
<laughs> บ่ขับถนนเลยคุณ
บ่ ไปกินอยู่รอข้างถนนกับมาหันกันลงหนองที่ ไปคนไปมึงจะไปทางไหนไปพุทธทั้งคนที่
อ๋อ ครับ ปลาเขาได้ผมว่า <laughs> สิบกว่าโลอยู่หรอกครับนี่ แต่เพี้ยนนี่แม่ใหญ่อยู่นะครับนี่ คุณฝ่ามือเพีย นี่ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือ ได้ปรากฏใหญ่ตัวหนึงอยู่มันอยู่ทางล่างพี่แหละ ปรากฏใหญ่จะครึ่งโลละตัวนี้ ครับปรากฏได้หลายอยู่ได้ว่ามันเป็นโลพุ่นละปรากฏ ในเรื่องกับตะเพียนครับโอ้ยกสิบ่ขึ้นแบกแบกสิบ่ไหวครับ โอ้ จังอยู่ครับว่านแห บ่ถึงสิบเที่ยนะ ถึกหมองหมู่ป่าพอดีครับ บรรยากาศ สิเข้าหน้าแล้งนะครับ แห้งแล้งขนาดเลย นี่อ้อยเพิ่นเพิ่งตัดไปครับ ป่านี่ อันนั้นก็เพิ่นก็มาเอาป่าเอาเหยาะเด้ครับ บุงย่างนะ ลมเย็นดีครับ โอ้โหป่าแห้ง
รถน้ำแข็งเลือดมันไหล
เรียบร้อย
น้ำมันเอาใส่ในถ้วย ข้าวเขาไม่มี เฮ็ดตักน้ำกินก็ได้เลย กระบวยตักน้ำ
โอ้โห ต้นจอกเลย ชื่นใจ
พอแล้ว สวยเลย
จอกนี้ข้าน้อยขอคารวะ โอ้ชื่นใจ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม แล้วคลิปคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ